น้ำก็ไม่ต้องเสียนะครับ เพราะว่าใช้น้ำ
ใช้น้ำโรงเรียน
ใช้น้ำโรงเรียน อันนี้ radish นะครับเห็นไหมเริ่มขึ้นหัวแล้ว สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวแปลงผักข้างบ้านนะเดี๋ยวไปให้พามาดูว่าปลูกอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกกะว่าจะปลูกเล่นๆ แต่ปรากฏว่าโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ตอนนี้มี4แปลงแล้ว เราก็สั่งมาเพิ่มด้วยคนปลูกนะครับพี่โจ
ฮาย
มือปลูกที่มือเย็นที่สุด นอกจากจะมือเย็นแล้วก็เลือดเย็นด้วยนะครับ <laughs> พี่โจแนะนำผักหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
โอเค ที่มันโตแล้วเนาะอันแรกเลยแปลงแรกของเราก็เป็นผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีน
อันนี้เป็นที่เพาะพันธุ์ไว้นะครับ เป็นพริกอะไรนะจินดาบอก
จินดาแดง
พริกจินดาแดง เดี๋ยวก็รอน้องโตก็จะเอาน้องมาขยาย ลืมมีแซมโหระพาไว้ด้วยนะครับสองต้นตรงแปลงนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้นะครับ
ผักชี
ชี
ผักชีอันนี้ก็จะเป็นผักชีลาว
ลาว อันนี้ชีเฉยๆใช่ไหม
ใช่อันนี้ ชีลาว
<laughs>
<laughs> แรดิช
นี่ radish อันนี้ radish นะครับเห็นไหมเริ่มขึ้นหัวแล้ว อันนี้ เห็นไหมไซส์ก็ประมาณหัวโป้มือพิชเลย ใบ radish ใบ radish อ่ะมันเป็นขนเว้ย แต่พิชเห็นมันมีคนบางคนอ่ะกิน radish ทั้งใบเลย มันจะบอกคันคอติสาว
Green cos
radish กินคอส
ต่อไปอันนี้เป็น red cos
red cos
อันนี้ green oak
green oak
อันนี้ kale
kale
kale อันนี้สลัดแก้ว
สลัดแก้วที่ดูเหมือนไม่มันจะเป็นสลัดแก้วนะ
โอเค อันนี้เป็น red oak
ส่วนอันนี้เป็น red oak
อันนี้
Swiss chard ก้านแดง
Swiss chard ก้านแดงด้วยเนาะตรงเนี้ยแล้วก็อันนี้ก็เป็น kale อีกพันหนึ่ง
Kale แต่อันนี้เป็น kale ที่มีขนน่ะ ไม่รู้ว่าเพกพันธุ์อะไรนะจำไม่ได้
มันกินได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
พันดูใบ
พันธุ์ดูบ้าง <laughs> ห้ามกิน <laughs> โอเค
ดูใบ อันนี้เป็นบรอกโคลี
บรอกโคลี
เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เราเพิ่งลงใหม่เนาะเป็นผักกาดแก้ว
ลงใหม่ ผักกาดแก้ว
โอเค อันนี้ก็บรอกโคลีเหมือนกัน
บรอกโคลี
และสุดท้ายเป็น
และสุดท้ายเป็นที่
เล็กๆอะไรนะ ขึ้นช่ายยักษ์
celery
สลารี่เนาะ
แปลงถัดไปครับอ๋ออันนี้เป็นแปลงที่ขยาย
อันนี้เราขยาย
แปลงที่ขยาย แผนถัดไปทำอะไรต่อครับ
ก็จะปลูกถั่วลันเตาเนาะ
<laughs>
<laughs> มีอะไรอีกนะที่เราสั่งมา
ถั่วลันเตาถั่วพู
ถั่วพู
radish สีม่วง
พวกแรดิชพันธุ์ใหม่อีกเนาะ
แล้วก็อะไรวะกระหล่ำที่เป็นหัว อะไรนะ ม่วงนะอะไรนะ
กะหล่ำ
โมเมนหัวมันม่วงๆนะบีทรูท
อ๋อโอ้ยบีทรูท
<laughs> จักอะไรสั่งมาเยอะอยู่นะครับ
รอดูโปรเจกต์ถัดไปนะครับว่ามันจะยังไงเนาะ
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเห็นไหมเรากินได้แล้ว
<laughs> ได้เด็ดไปกินแล้วใช่ไหมครับ
เอาไปโชว์อันนี้เอาไปโชว์ว่าเราปลูกได้
<laughs> ปลูกง่ายไหมครับ
ก็ การปลูกน่ะง่าย แต่ว่าการขุดให้ดูพื้นที่ก่อน
อันนี้เป็นพื้นที่ที่เราขุด
พื้นที่ ก็จะเป็นแบบนี้มันก็ดินก็จะแข็ง เนาะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระเบื้อง เพราะว่าที่นี่เขาทุบบ้าน กระเบื้องเด็ดดินนะ
เนาะ
วันนี้
เราทำงาน
มาเขาเรียกว่ามาขยายผัก
ขยายพันธุ์
ยางตายออก
ตายได้
<laughs> น้ำก็ไม่ต้องเสียนะครับ เพราะว่าใช้น้ำ <laughs> โรงเรียนอย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ใช้น้ำโรงเรียน เดี๋ยวเอาไว้เจอ กันคลิปถัดไปนะครับว่าพวกเนี้ยนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เป็นคลิป คลิปเก็บผลผลิต
ให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อนว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้
มันเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs>